สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมารับแม่ที่คอนโดที่แม่อยู่นะคะ ก็ตอนนี้ทูเบียสขึ้นไปด้านบนนะ ด้านบนเนี่ยทุกคนนะ เนี่ยประตูเนี่ยก็ขึ้นไปรับยายด้านบนนะคะ ก็ไปช่วยถือของเนาะ อาการเริ่มดีก็เข้าสวนเลยค่ะทุกคนวันนี้แม่มาช่วยนะคะ แม่มาช่วยเก็บสวนแม่บอกสวนรกมากเลยวันนี้ <laughs> คนสวนป่วยแม่สวนก็เลยรก <laughs>
สวนไม่สบาย
อันนี้ แม่เพิ่งตัดมานะผักชีเราจะมาทำพันธุ์ไว้ต่อปีหน้านะ เรามาตากไว้นะคะ นี่เมล็ดผักชี สวนรกมากแม่บอก <laughs> อันนี้รากผักชีแม่จะเอาไปไว้ ทำกับข้าวนะโอ้ยรากใหญ่มากเลย ถ้าแม่จะเอามูนั่นก็เอาเลยกระถางนั่นน่ะอันนั้นตากได้ยังน่ะ ฉันว่าตากได้แล้วนะ
ยังสักพักหนึ่งก่อน
นะ
เนี่ยบางกิ่งก็ยังอ่อนอยู่สักพักหนึ่งก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะฝ่อ
แต่ว่าที่เอาเราเก็บไปมันก็อย่างเยอะเลยนะ
จะได้ อ๋อไม่เป็นไร
อันนี้ไม่ได้กางมุ้งให้เขานะโดน วัชพืชหนอนมากินหมดเลย อันนี้แม่ลงสวนนะคะ <laughs> ลงสวน
ลงสวนให้วันนี้
มะเขือเทศก็ยังไม่สุกเลยทุกคน เดี๋ยวมะเขือเทศ ลูกใหญ่ปีนี้ไม่ได้ปลูกมะเขือเทศเชอรี่นะคะ เลยมีแต่มะเขือเทศแบบนี้ลูกใหญ่ๆแบบนี้ ยังไม่สุกเท่าไหร่เลย แต่เมื่อวานเก็บไปลูกหนึ่งนะเนี่ยเพราะว่ามันแตกอะทุกคนเลยเก็บไป
อันนี้ล่ะ
อันนั้นก็ของใส่มันฝนมันตกดีเกินไปมันสงสัยมันแฉะ
แชะใช่ไหม
อ๋อสงสัยมัน
ไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่โอ้หรอก
เนาะ
แต่ถ้านั้นเราก็ต้องเอากิ่งออกลองดูหรือยังไง
อ๋อรอก่อนเนาะ
อ๋อ
จะได้กิน
อาจจะฟื้นตัวได้ นี่เลย
จะได้กิน
อันนี้ซุกินี่ ปลูกในกระถางไม่ค่อยโอเท่าไหร่อะทุกคน
โอ้ในกระถางที่บ้านแม่เหมือนกัน
เหมือนรากเขาเดินไปไม่ได้ไกลอะ
ใช่ใช่ใช่
เขาไม่ค่อยชอบเขาชอบลงดิน
หลักไก่เนาะ
จ้ะ
เฮ้ยเลาะทิ้งก็ดีกว่าเนี่ย
เขาจะชอบลง ทิ้งก็ได้ทิ้งก็ได้จ้ะ เพราะว่ามันก็มีตรงนู้นอยู่แล้ว
อืม
ปลูกกระถางไม่โอเคสุกินี่
ไม่ดีอยู่
จ้ะ แต่ถ้าอยู่อย่างนี้นะปีหน้าเขาก็ขึ้นมาเอง
ว่างั้นเนี่ย
จ้ะ ถ้าไม่เก็บเขาอะ
โอ้เริ่ม
เดี๋ยวเอาดินมาถม
ดินให้มันถมสักหน่อยเนาะ
ถูกต้องแล้วเขาปีหน้าเขาจะขึ้นมาเอง
อ๋อถูกถูกถูก ไม่สูงหนักเนาะ
ถูกต้อง
โอ้
หอมมันจะเป็นแบบนั้นแหละ
ก็โอเคงั้นก็เอาดินมาไว้
อ๋อ เอาดินมาถมเขาสักรอบนึงนะอีก 2-3 ต้น วัชพืช ตอนนี้แม่ก็กำลังตัดใบที่ไม่สวยออกนะคะ อันนี้มันเหมือน
หอมนะเนี่ย
มันเหมือนกุ้ยช่ายอ่ะไม่ใช่กุ้ยช่ายเขาเรียกอะไรทั้งนั้นขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายแต่มัน
แต่มันเป็นพันยักษ์อ่ะทุกคนพันต้นใหญ่อ่ะ
อ๋อ อ๋อพันใหญ่
ถามว่าเรากินได้ไหมได้เราไปต้มแบบเหมือนแบบที่เขาใส่ขึ้นช่ายอ่ะ ต้มแกงจืดแกงอะไรพวกเนี้ย ได้ มันก็เป็น
แต่พันธุ์นี้จะโชว์มากกว่านะ
ผัก ไม่แต่ฝรั่งเขาก็เอาไปต้มนะเป็นแบบเฉิดซบป่ะนั่นน่ะ
อืม
เหมือนซบป่ะนั่นน่ะ เขาก็ไปกินแม่ต้องตัดให้มันถึงข้างล่างแม่ไม่นั้นมันจะ
จะไม่สวยนะ
เน่า ไม่ต้องเอาไปถึงโคนเลยไม่นั่นก็ ถอนขึ้นมาตรงก้านนั้น มันก็แก่เนาะ แล้วมันก็เริ่มหนาวด้วยแหละมันเลยเปลี่ยนเป็นสภาพเหลืองๆกลางคืนหนาวนะเดี๋ยวเนี้ย ทุกคน
จะหนาวไม่หนาวแม่ก็ห่มผ้าตลอดปีตลอดชาติเลย
อ๋อประมาณ14องศาเมื่อคืนนี่กลางคืนมันก็หนาวอะนะ นี่ <laughs> หันล่น ราสเบอร์รี่อะทุกคน เดี๋ยวจะ ชิมราสเบอร์รี่เลยนะคะ กินไหมแม่ กินราสเบอร์รี่ไหม
เดี๋ยวกัน
เปรี้ยวๆหวานๆอร่อย
ของกินเยอะแยะเลย
ก็มีอย่างละนิดอย่างละหน่อย <laughs> พอได้ชิม อ่ะแม่เก็บชิมเลยเห็นไหม ลูกใหญ่ๆข้างล่างเนี่ย เนี่ยฟังนี่ เนี่ย
อู้นี่สวยอู้สวยมากเลยนะ
ลูกใหญ่เนาะ
อืม
อันนี้มันไม่ใช่พันธุ์ป่ามันจะไม่ค่อยหวานเหมือนพันธุ์ป่า แต่ถ้างอมๆมากๆมันก็หวานอยู่เหมือนกัน
อืมอร่อย
อร่อยเนาะ
อืม
มีเกือบทุกอย่างแต่ว่ามีอย่างละต้น <laughs> พื้นที่มันแคบอะทุกคนบ้านหมวยนะหลังบ้านมันก็ปลูกได้ ประมาณนี้อะนะ เราก็มีอย่างละต้นอย่างละต้นเอา
อย่างละต้นก็กินกัน
อย่างละต้นก็พอใช่ไหมแม่
อืม
เนาะ
กิน
เดี๋ยวอันนี้เอาออกเลยด้วยแม่อันเนี้ย
อะไรเม็ดมัน
จ้ะอันก้านเนี่ยอันกิ่งเนี่ย
อืม
เพราะว่ามัน กิ่งนั่นโอเคมันได้พักอยู่ตรงนู้นพนักพิง วันนี้ใช้คนแก่ทำงาน
อืม
<laughs> คนแก่ได้ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย อันนี้เม็ดมันเนี่ยนะโอ้ดูสิเนี่ย
เม็ดถ้าเราเอาไปปลูกก็ได้แต่ว่า ปลูกด้วยเมล็ดปลูกขึ้นยาก
นี่
ฉันเคยซื้อมาลองปลูก
อ๋อ
ขึ้นยาก เราไปแบ่
อู้เต็มเลย
งหน่อแบบเข้ามาก่อเข้ามาโอเคกว่า
โอ้ย
แข็งใช่ไหม อันนี้มันแก่ ใบเยอะเอาล่างๆนะออกเยอะๆนะ
เดี๋ยวเอาเหลืองออกก่อน เหลืองมาถึงเนี่ย
นี่ด้วยเนี่ย ใบเยอะเกินไป
จากไหนล่างไหนบนเดี๋ยวมัน หัก ลงมาเนี่ยไม่รู้แหงเลย
เอาใบออกหน่อยนะทุกคน
อยู่เมืองไทยไม่ได้นะนี่
ทำไม
งูดิ ชอบแถว ฟังนี่ก่อนนะ เออใบมันมากทีนี้มันก็เลย
มันงามใบทีนี้มัน
อ๋อยอดมันก็เลยหักลงมาอีก
อ๋อมันก็เลยไม่มีดอกให้มั้ง
เออ ดอกก็ไม่มี งามใหญ่งามน้อยเลย
อ๋อ งามใบเกินไป โคน นี่ถั่วนะคะเนี่ยเห็นไหม เยอะมากเลย เราจะเก็บไปตำส้มตำนะ
30แล้วเนี่ยองศาแล้วเนี่ย
เนี่ยหมดเอาใบออกมั่งนะทุกคน อันนู้นก็เป็นถั่ว แต่ถั่วยังไม่เห็นถั่วเลยเห็นแต่ใบ ดอกก็ไม่เห็น ตอนนี้เรากำลังจะตอก <laughs> ต้นบัมบูนะคะให้แล้วเราจะทำแบบเป็นขึงให้เขาแบบมีที่พิงอ่ะ แล้วเนี่ยเอาฉันตอกมา เอาตรงๆหน่อยนะ
ล่มนะแม่พังนะ
ไม่ฟัง
โอ้
ว่ามันจะยุบเฉย
จับไปดิ มันแข็งข้างล่างนะ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะรากมันเยอะข้างล่าง
อ๋อ
แต่ไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวมันจะโยงกันด้วยกันไงมันก็จะยึดกัน
อันนี้ อ่อน
ตีหัวฉันด้วย
โอ้ยแมง
<laughs> เอ้าโอ้ไอตัวสาม
โอ้ย ตัวนี้
แฉก
กัดเจ็บนะเนี่ย
เคยกัดไหม
โอ้โหเจ็บอย่างเจ็บเลยนะเนี่ยแหลมแหลมเนี่ยตัวแหลมเนี่ย
นะ เอ้ยมันมาอีกแล้วแม่เอ้ยต้นอะไรอะตัวอะไรอะ
มันอยู่ข้างใน
มันอยู่ไง ไม่เป็นไรพอละถึงนี่เนี่ย
ถึงกับต้นนู่นเลยเนาะ ถ้ามันอยู่จริงๆ
น่าจะอยู่นะสามตัว
แต่อันนั้นดินนั่นได้ไหมไม่รู้มัน
แข็งโป๊กเลยนะมันลากลงลากโอเคแล้วแม่
ติ๊กมา สุดแล้ว
เห็นไหมสักรอบนึง เหมือนใบเตยเนาะ
อ๋อแต่ไม่ใช่ เข่า
มันเข้า
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ได้เอา
อ๋อ
ไม่ได้เอาลวด นี่
เออ ยังไงนี่
แต่มันก็ไปได้เลยนะ
แล้วก็พาดไปอันนึง ไปไหนล่ะ ไม่ไปไหนอ่ะ
ไม่อยู่นี่ไม่น้อยกว่านี้อ่ะไม่น้อยอ่ะ
เอาไม้ใหญ่ก็พอมั้ง หมวยกับแม่ช่วยกันทำนี้นะคะทุกคน นี่ ทำให้เขาแบบ ใส่เนี่ยไอ้เหล็กเนี่ยด้านข้างนะคะเป็นเสาอะนะแล้วก็ผูกเชือกด้านรอบๆนะคะ อันนี้แม่ตัดซะสวยเลยเห็นไหม แม่ทำให้สวยเลยเก็บ ใบที่ไม่โอนะคะแล้วก็แม่เอาออกแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวจะพาทุกคนไปตัดไอ้นั่นอะ ต้น แบล็คเบอร์รี่นะคะ อันนี้ราสเบอร์รี่นะคะ นี่เมื่อกี้ทำสองคนกับแม่เนาะ นี่ใบมันเยอะเกินไปเหมือนว่า กลัวมันจะไม่สุกอะ
หวานต้องหาลูกซุก
ซุกๆก็อยู่สูงๆ
เนี่ยซุก
ไหน
หวานหวาน
ไหนเอามาชิม ชิมให้ดูหน่อยแม่อ่ะชิม อืม อืม
<laughs>
อือ
หวาน
หวานนะ
แต่ฟันไม่ครบไงกิน
ฟันไม่ครบหมอฟันยังไม่เรียกเลยไปเสริม
กินไม่ กินไม่สะดวก
หมอฟันยังไม่เรียกไปเสริมใช่ไหม
ใช่
อันนู้นน่ะเดิมโอ้ยเน่าไม่ลูกนึงห่างๆกัน
อ๋อเน่าหลายลูก
อืม ไหนฉันชิมสักลูกใช่ไหม อ่า ก็ยังไม่แก่เต็มที่แต่ว่าก็เริ่มกินได้ อืม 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 ยังไม่แก่แต่ว่าก็เริ่มหวานนะ อืม
หวานเหมือนลูกซุกอ่ะ
อืม อร่อย ใจกลางจะมีเมล็ด อันนี้เป็นแบล็คเบอร์รี่นะคะทุกคนเนี่ย ต้องมา เอาใบออกหน่อยนะหรือยังไง จัดระเบียบให้เขาหน่อยเขาดูเหมือนแบบ เขา มันออกผลผลิตอยู่ด้านล่างๆอ่ะทุกคนนะ
เขือเทศนี่ได้เป็นกิโลเลยนะเนี่ย ของแม่ก็ได้พวงใหญ่นึงอะแหละ
ได้พวงใหญ่เลยนะ
อ๋อเริ่มสุกแล้ว
พันธุ์เดียวกันนะ
ก็ที่หมวยให้ไปไง
อ๋อพันธุ์เดียวกันเหรอเนาะ
อันเดียวกันนะอ๋อ
แล้วมัน ใบมันเยอะที่นี่มันบังแสงแดดกลัวจะ ไม่โอเค
ก็จะไม่สุกเนาะ
จ้ะ
ดีเหมือนกัน
เดี๋ยวมันจะเน่า
อ่า ดีแล้วล่ะ
เอาแม่มาชิมแบล็คเบอร์รี่ให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็ว ฝั่งนู้นจะงอมไหมหรือจะเอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่ค่อยงอมมันจะนู่นน่ะงอมนู่นน่ะฝั่งนู่นน่ะ
เนี่ย
ฉันว่ามันจะงอมกว่ามันจะ สุกนานกว่า จะหวานหน่อย ถ้ามันไม่แก่เต็มที่มันจะเปรี้ยว
อะไรก็มีกิน
ต้นนี้มันจะเป็นหนามๆนิดนึง
นี่นะคะจะกินให้ดู เนาะ อุ้ยน่ากินจัง นี่ค่ะ หวานหวานหวาน
รสชาติหวานใช่ไหมแม่
หวานหวาน
พันธุ์อะไรไม่รู้ทำไมมันมาเตี้ยๆอย่างนี้ก็ไม่รู้
หวาน
มันมีอยู่สองพัน พันหนึ่งหมวยเอามาจากที่ทำงานอีกพันหนึ่งมันซื้อมาจากตลาด มันเป็นหนามนะต้นเนี้ย หนาม
เยอะมากเลย มันจะ สุกมันสุกหน่วยไหมลูก
ซุกแต่ว่ามันก็จะมาเป็นรุ่นๆอย่างนี้
นี่
จ้ะ แต่ฉันก็กลัวมันเน่าอ่ะนะถ้าเราไม่เอาใบออก มันจะ เน่าก่อนเนาะ อุ้ยร่วงแล้วแม่ เริ่มแก่เต็มที่แล้วมั้ง
โอ้โห
ใช่ไหม
หวาน
หวาน มียาด้วย
นี่ไก่ เอาออกแล้วนี่เนาะ
จ้ะ ปลูกใหม่
ปีหน้าจะอันตัวนี้ใช่ไหม
จ้ะตัวนี้เราก็เอาออกอันที่มีผลไม้ปีเนี่ยจ้ะ
อยู่ข้างล่างไง
มันจะเป็นอย่างนี้แหละเราต้องเลี้ยงอันนี้ไว้สำหรับปีหน้า กิ่งใหม่
ขึ้นแล้วทีนี้ขึ้น
เหมือนหั่นร่นเหมือนกัน ราสเบอร์รี่อ่ะเหมือนกันเลย
ข้างล่างเอาออกซ่าเนี่ย
จ้ะ นั่นแหละเราจะเอาอันนี้ออกไม่ได้เพราะนั่นเราก็ไม่มีผลไม้ปีหน้า ก็เริ่มสุกเยอะนะ เนี่ยลูกดำ น่าทานจังเลยอะทุกคน เริ่มสุกแล้วค่ะ นะ เนี่ยแบล็คเบอรี่ หลังบ้านปลูกเองค่ะทุกคน นี่นะคะ ไม้เยอะเลยเนี่ย เยอะเลย